ครับ สวัสดียังสวัสดี
วันนี้เราก็จะมารีวิวกันอีกแล้ว
รีวิวอะไร
รีวิวเมืองนั่นเอง
อ่ะฮะ
ไม่ใช่เมืองดิ มันคือบ้านที่มีร้านเกมแค่นี้จบ รีวิวอะไรก่อน
อ่ะเอา
ร้านเกมกับบ้าน
ไปก่อน
เอาลงไปก่อนโอเคลง
เฮ้ยแกตะกี้นี้มันดันกันได้เหรอวะ
เออใช่ไงมันดันกันได้
เฮ้ยตอนปกติมันดันกันไม่ได้ใช่
อ่ะร้านเกมก่อนร้านเกมก่อน
ไปร้านเกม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 คือบ้านฉัน
นั่นแหละ บ้านแกที่เป็นกลายเป็นร้านเกมไปแล้ว
อ่าร้าน
นี่เข้ามาแล้วก็จะเจอกับไอ้นี่เลย เราจะเดินเข้ามาก็จะมีร้านเกม
เก้าอี้เก้าอี้
เป็นวงกลมแบบนี้ ทางนี้ก็จะแคบหน่อย
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคอมราคาถูกราคาหนึ่งพันบาท
นี่
ราคาหนึ่งบาท
ใช่ เป็นความราคาถูก ตอนนี้ก็จะเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัติที่ปิดไม่ได้
แกแกตะกี้นี้ฉันสงสัยว่ามันไม่มีคัแคชเชียร์ไม่มีอะไรคิดเงินคิดเงินอะไรเลยเหรอ
พนักงานยืนคิดเงินข้างหน้าไง เนี่ยยืนอย่างเงี้ย อ่า เอามาก่อนจ้าหนึ่งบาทจ้าอะไรแบบ
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดลูกค้าไม่จ่ายก็ไปที่ อย่างเงี้ยอะไรใช่ไหม
ไปเดี๋ยวฉัน YouTube มันลงฉันลงได้ไม่เกินสิบห้านาทีรีบไปเถอะ
ไม่เกินอยู่แล้วเมืองแค่นี้
โอเค
อันนี้ต้องปิดตอนคืนดีกว่าอันนี้อันนี้ต้องปิดตอนคืนไว้เวลา
นี่เลย ชมแบบสวยงาม
มันต้องอย่างนี้ มันต้องมีไฟสวยๆอย่างนี้
เช้าก่อน เราต้องรีวิวเช้าก่อนค่อยรีวิวกลางคืน
นี่ แกอันนี้คืออันนี้คือแบบไฟมันอันนี้คือไฟกลางคืนมันก็จะได้สวยๆเงียบๆมันก็เดินขึ้นมาอุตส่าห์ปิดให้แกแล้วเนี่ย ให้เปิดมาเอ้ยในบ้านแกมันก็ดูสวยนะ
นี่เข้ามาในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ ในบ้านจะแหลกหน่อยเพราะว่าพื้นเนี่ยเขาเขานับเป็นหนึ่งชิ้นเว้ยมันจะแหลก เพราะว่าเราใช้พื้นหนึ่งร้อยชิ้น
ฉันไม่แหลกเลย
เพราะว่าสิบคูณสิบเท่ากับร้อย
ฉันไม่เห็นจะแหลกเลย
แต่ฉันแหลก
ฉันไม่แหลกเลยฉันลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่แหลกแล้วนะเพราะฉันลงไปลบของเห็นไหม
เอาวันนี้ขึ้นมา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  มารีวิวต่อก่อน
อ๋อเออรีวิวข้างล่างด้วยดีกว่าโอ้ยยังไม่ได้รีวิวห้องนอนห้องน้ำเลย
เออนี่มานี่ก็จะเป็นตู้ปลา
เออหนีมีข้างล่างด้วย
ดูตู้ปลาดูตู้ปลา
ตู้ปลา
ปลาตู้ปลา ตู้ปลาตู้ปลา
ตู้ปลาที่เป็นของบ้าน
ตู้ปลา
ตู้ปลาโยยักษ์
ไอ้ไม่ใช่ ต่อเต่ายออุตอ
นี่ตรงนี้ก็เป็นนั่งกินนั่งนั่งกินโซฟา <laughs> นั่งกินกาแฟ
นั่ง จะมานั่งกินโซฟาหาอะไร
ผมนั่งกิน นั่งกินกาแฟ
อืม
ผมนั่งกินกาแฟตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าว
อ่า
ยำยำยำ จะเป็นโซนรับแขก
อ่าสอน
แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อ่าเข้ามาเข้ามา
ห้องน้ำที่ค่อนข้างแคบแล้วก็พื้นโปร่งใส
เฮ้ยเดี๋ยวโปร่งใสโปร่งใสเห็นชัดเจน
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้เป็นห้องนอน
เห็นไปแล้วเห็นไปแล้ว ห้องนอนห้องนอนห้องนอนมันก็ห้องนอนเข้าไปอ๋อไม่ใช่โอ้แกเนี่ยทำประตูอะไรของแกเนี่ย
นอนไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ทีวีดูด้วย ปิดประหยัดด้านเอ้ยประหยัดไฟ
ประหยัดไฟช่วยชาติ
นี่เราก็จะไปดูภาพรวมท้ายคลิปกันนะ
อ่ะไปไปไป
สามนาทีเองเหรอ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ
ภาพรวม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 นี่ก็คือภาพรวมนะจ๊ะ นี่นี่ก็เป็น ไว้แค่คัดคัดคัด
ฉันเลิฟ